เราก็พาทุกคนมา ต้มซั่วอึ่งนะครับ ครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะต้มให้มันสุกได้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันซั่วอึ่งกันนะครับ เรียบร้อยครับ ดูสีสัน เป็นโตเลยนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี ปีหกสี่ครับก็ห่างหายไปเมินนะครับสำหรับบ่าวเหนือเนาะก็วันนี้เราก็พาทุกคนมา ต้มซั่วอึ่งนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูต้มซั่วอึ่งกันเดี๋ยวก็เราต้มอึ่งเนาะ ให้มันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเข้าไปนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้มอึ่งให้สุกก่อนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าว่าบ่าวเหนือหายไปไหนเนาะบ่อัดคลิปวิดีโอบ่เอาคลิปลง YouTube นะครับก็ช่วงนี้ก็บ่าวเหนือ งานจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับ ก็มีเวลาเล็กเพียงเล็กน้อยครับก็อาจจะเอามาอ่า อัดวิดีโอให้กับ ทำเป็นลง YouTube นะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามบ่าวเหนืออยู่เนาะครับเนาะก็อย่าละอย่าลืมอย่า ทิ้งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือต่อไปนะครับ บ่าวเหนือก็จะพยายามทำ คลิปออกมาให้มันดีที่สุดนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี คนที่ติดตามบ่าวเหนืออยู่ทุกๆคนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้มเนาะ ต้มอึ่งให้มัน สุกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำซั่วอึ่งกันนะครับ ติดตามรับชมนะครับเนี่ย นะครับบ่าวเหนือก็จะใส่ จะไข่ใบมะกรูดแล้วก็ขมิ้นนะครับลงไปเนาะเพื่อดับ ความคาวของมันนะครับครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะต้มให้มันสุกได้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันซั่วอึ่งกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการของบ่าวเหนือนะครับ เดี๋ยวรอให้ อึ่งมันสุกก่อนนะครับ มาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วอึ่งของเรากะสุกเรียบร้อยแล้วครับดู อือหือ วันนี้เราจะมา ซั่วอึ่งแบบเป็นตัวตัวเลยนะครับนี่ดูโอ้โหกำลังฮ้อนๆเลยครับเนาะ อันนี้เราก็จะ ตักเอา ใบมะกรูด แล้วก็จะไข่ออกก่อนนะครับ ตักออกให้ก่อนเนาะ นี่เราก็จะมาซั่วแบบ อึ่งแบบเป็นตัวตัวเลยนะครับ เราจะบฉีกมันนะ <laughs> เป็นสูตรเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินซั่วอึ่งกับบ่าวเหนือนะครับ สำหรับเย็นวันนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะซั่วอึ่งสูตรบ่าวเหนือให้กินนะครับ เอาแบบสูตรเด็ดๆเลยนะ แบบซั่วแบบเป็นตัวตัวเลย นี่ พออึ่งหัวปีมัน กำลังลงนะครับมันบ่มีมันบ่ได้กินอย่างเนาะ มันบ่ได้กินอย่างเป็นอาหารบ่ได้กินแมงบ่ตันได้กินแมงกินอย่างนะครับ ไส้มันก็จะสะอาด นี่ นี่เขาก็ ตักเอานี่ออกนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะใส่ พริกข่าลงไป ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคนที่ บ่ได้ บ่กินอึ่งนะครับนี่ แค่นี้ครับพี่น้องครับ ซั่วแบบบนตัวตัวไปเลย นี่ ซั่วเป็นตัวตัวไปเลยครับ <laughs> มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินซั่วอึ่งดูโหดูน้ำ น้ำห่าแบบเข้มข้นมาเลยนะครับ ใส่นี่ ผักไผ่เนาะผักแพรว ใส่ผักไผ่ใบหอมลงไปกับผักหอมด่วนนะผักไผ่กับหอมด่วน ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสครับ เติมผงชูรสลงไป หมักหลายใส่หลาย หมักน้อยใส่น้อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อย เพราะว่าบ่าวเหนือใส่น้ำห้าลงไปแล้วนะครับมันก็จะเดี๋ยวใส่หลายมันก็จะมันจะเค็ม นี่ เรียบร้อยครับ ดูสีสัน <laughs> อันนี้คือการ ซั่วอึ่งแบบ เป็นโตเลยนี่ อืม ซั่วอึ่งแบบเป็นตัวเลยนะครับ อืม มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินซั่วอึ่งกัน ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซั่วอึ่งของเรา วันนี้ก็ไปเดี๋ยวเรา ซดน้ำซั่วอึ่งกันเนาะ อ้าย สวัสดีครับก็ สวัสดีทักทายยามเย็นอย่างเป็นทางการของกำเนิดนะครับสำหรับ บ่าวเหนือสำหรับเย็นวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมากิน ต้มซั่วอึ่งเป็นตัวเลยนะครับนี่ผมเป็นพี่น้องเลยดู อึ่งปีแรกของปีนะครับอึ่งหัวปีเนาะอึ่งปีครั้งแรกเลยนะของปีนะครับ ก็จะเป็นการ สวัสดีทักทายที่บ่าวเหนือได้ ห่างหายไป หลายนะครับบ่าวเหนือไม่ได้ไปไหนเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเหนือก็ติดงานประจำที่ค่อนข้างจะฟิตในเรื่องของเวลาหลายเกินไปนะครับก็บ่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาแต่พยบ่าวเหนือก็จะพยายามนะครับ เข้ามาทำคลิปวิดีโอ แบบแซ่บๆนัวๆนะครับเหมือนเดิมนะครับคือกับพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมบ่าวเหนืออยู่นะครับมาเอาอะไรอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินซั่วอึ่งนะครับเป็นตัวเลยนะครับต้อนรับปีต้อนรับน้องเนาะ เป็นการต้อนรับเมนูแรกของปีครับอึ่งหัวปีนะครับมา อื้อหือ กับข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้องละมีมะระขี้นก เนาะ เอามาแก้มตัวมากับตัวนะครับ อือหือเข้า อันนี้ข้าวเย็นของแดด <laughs> ข้าวเหนียว อื้อหือ พี่น้องเลย นะครับ อื้อหือ กระดูกมันอ่อนมากครับ อืมอืม ลอง อืม แซ่บครับพี่น้องครับ ให้ ขออยากวางครับ อื้อหือ มะระขี้นกครับขมอำลำ โคตรยอดครับ แซ่บมาก หมูอื้อหือ กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องครับ ซั่วอึ่ง อื้อหือ แซ่บหลายครับพี่น้อง อืม เป็นอึ่งหัวปีนะครับเนาะ อันนี้บ่าวเหนือไป เอามาเองกับมือนะครับ ก็ไป ส่องอึ่งมาสองคืน <laughs> คืนแรกไป ได้บหลายครับพี่น้องครับแต่ก็พอได้กินครับ อื้อหือ สุดยอดครับ ขาตุ้ยมันนะพี่น้องนะเนาะ อื้อหือ กระดูกอ่อนนะ อืม เออพี่น้องนะ มึงครับกระเพาะมัน มันได้มีอย่างหรอก อือหือ อืม อืม มะระขี้นก ซื้อมาจากเพชรบูรณ์ มาเลยพี่น้องเลย มาแซ่บเหมือนกันครับ ลงคอดีขนาด อื้อหือ อึ่งนี่กินได้ทั้งกระดูกได้พี่น้องเด้อ กินได้หมด ทั้งกระดูก ถ้าเป็นอึ่งหัวปีนะบ่เอาบ่ใส่ขี้มันก็ได้ครับบ่ใส่มันก็ได้ เพราะมันบ่ทันบ่ทันได้กินนะ อื้อหือ นี่บางอย่างก็ไม่ได้ใส่นะครับ ต้มแบบเป็นตัวเลย ถ้าเราบ่กินเขาก็ หยิบออกออก อืม อื้อหือ อื้อหือ เอาไปลองได้พี่น้องได้ ซั่วอึ่งแบบเป็นตัวเป็นตัวเลย เข้ากันเหนียวนิดนึงครับ ติดมือ อืม อืม อืมแมงกระบวนพี่น้อง อืม ช่วงพายุเข้า สามวัน ก็ ชาวบ้านก็พากันไปเอาอึ่งครับพี่น้อง ก็ได้กันหลายฤดูกาลมันเป็นฤดูกาลเอาอึ่งครับ ฝนแรกของปีมากอะ ธรรมชาติครับ หากินแบบวิถีของชาวบ้านเนาะ อือหือ พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องทางใน ทางใต้ทางเหนือยังไม่ได้กินมาเด้อ อืม อื้อหือ กับข้าวกำยังไง อืม สุดยอดครับ อืม สับขาตุ้ยมันครับ แซ่บมากครับพี่น้องครับ อื้อหือ กระดูกมันอ่อน กรอบครับ อืม กินได้ทั้งตัว อืม สุดยอดครับเมนูปีแรก สำหรับ ต้มซั่วอึ่ง <laughs> ก็ฝากติดตามบ่าวเหนือเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อๆไป บ่าวเหนือไว้ จะทำ เมนูปิ้งเขียด กับน้ำพริกเขียด มาคือปีนอกมาสู่ปีตอนนอกเนาะ สุดยอดครับพี่น้องครับ บะหมดครับ จับ ไม่อยากจะสวะจอน <laughs> กะโอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับที่
พังเตีย
เกียรติ ติดตามเนาะรับชม ตามจองสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับบ่าวเหนือเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ นะครับ อยากให้บ่าวเหนือทำคลิปอย่างกินอย่างเนาะก็สามารถ ทำคลิปวิอ่าก็สามารถคอมเมนต์นะใต้คลิปวิดีโอของบ่าวเหนือได้เลยนะครับก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือเนาะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลำลาทุกคนไปสวัสดีครับ